สวัสดีครับผมนาย Narongsak kieatbumrungkachon นะครับ รหัส ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะมาทำการประกอบส่วนจักรยานล้อหลังกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดไฟล์ชิ้นงานเฟรมจักรยานขึ้นมานะครับ แล้วเราก็คลิกที่ไฟล์ make assembly from part นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานก็เบาเข้าไป อ่าโอเคเราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปจะทำการ fix ก่อนนะครับ เปลี่ยน fix เป็น float นะครับ คลิกขวาที่ชิ้นงานเป็น float แล้วเราก็ทำการ move มันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ rotate นะครับ by delta x y z นะครับ by delta x สิบห้า องศาแล้วกันครับ โอเคนะครับ ต้องคลิกที่ชิ้นงานด้วยนะครับ อ่า apply ไปเรียบร้อย ต่อไปก็ fix มันนะครับ คลิกขวาที่เดิมนั่นเอง อ่า ต่อไปแล้วก็เอาไฟล์ที่ชื่อว่าล้อจักรยานเข้ามานะครับ อ่า โดยการคลิก insert component นะครับ แล้วก็เบาหาไฟล์ไปนะครับ แล้วก็เบาหาไฟล์โครงล้อหน้าจักรยานนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำใช้คำสั่ง mate นะครับ คำสั่ง mate คลิกที่แกนล้อนะครับ กับช่องล้อนะครับ ช่องใส่ล้อนั่นเอง อ่า นะครับผม แล้วก็ทำการเมทนะครับ พื้นที่ผิวนี้กับพื้นที่ด้านในนะครับ พื้นที่ด้านในนี้ให้มันติดกันนั่นเองนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ สองส่วนนะครับ แล้วลองทำการ move ดูนะครับว่ามันเคลื่อนที่ในทิศที่เราต้องการได้หรือเปล่า ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อ่า สังเกตว่ามันหมุนได้นะครับ แต่มันเคลื่อนที่ซ้ายขวาไม่ได้นั่นเองก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการหาไฟล์เหมือนเดิมนะครับ import ไฟล์เข้ามา insert component นะครับ แล้วเราก็หาไฟล์ชิ้นงานนะครับ ที่มีชื่อว่าแกนเบาะนั่งนั่นเองนะครับ แกนเบาะนั่งนะครับ อ่า เราหาเจอแล้วนะครับ แล้วก็ import ไฟล์เข้ามานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง mate ให้มัน concentric กันนะครับ โอเคนะครับ และต่อไปเราจะให้ข้างบนเนี่ย กับเฟรมจักรยานนะครับ ห่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า นะครับ ให้เส้นนี้ กับด้านบนนะครับ ห่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อ้าวคำสั่งไม่ขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับที่เราต้องการ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ สามชิ้นแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะทำการ import ไฟล์เข้ามานะครับที่ชื่อว่า เอ่อ ข้อหมุนเบาะหรือเปล่านะครับ อ่า ใช่นะครับโอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ หาไฟล์นะครับ อ่าเราก็ได้มาแล้วนะครับเราก็ เอามาวางไว้ใกล้ๆนะครับเพื่อจะให้ง่ายต่อการ ประกอบนั่นเอง เราก็เมทนะครับ เมทนะครับให้อันเส้นล่างสุดนะครับ เส้นนี้ คลิกคำสั่งเมทนะครับอย่าลืมนะครับ อ่า ใช่นะครับแต่ เราต้องเลือกที่เส้นนะครับ ให้มันมาสัมผัสกับเส้นนี้นะครับ จะได้หรือเปล่า ใจเย็นๆนะครับผม อ่า อ่าเราก็ได้แล้วครับต่อไปเราก็มา เมทนะครับ ด้านระนาบนะครับเราก็เลือกระนาบด้านขวา อ่า กับระนาบด้านขวาของรูปนะครับให้มันขนานกัน นั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเราก็ จะ import ไฟล์เข้ามานะครับ ก็ไฟล์ต่อไปนะครับที่เราจะเอาเข้ามาก็คือ ตัวประคองข้อหมุนเบาะนะครับข้อหมุนเบาะ แล้วก็หา เราก็เจอแล้วนะครับก็เอาเข้าไป แต่เราจะต้องทำการดึงมันออกมาสองอันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเมทก่อนก็ได้นะครับ ให้อันนี้ นะครับกับอันนี้ มัน เส้นศูนย์กลางเดียวกัน แล้วก็ให้หน้าตัดฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้นะครับมันติดกันนั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะทำการดึงมันออกมา เป็นสองชิ้นนะครับคลิก Ctrl นะครับแล้วก็ลากออกมาเลยนะครับก็ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ คลิกขวาที่นี้ Move with Thread นะครับ แล้วก็เลื่อนมันกลับไปนะครับ เลื่อนสีเขียวๆนะครับเส้นสีเขียวๆอ่า ก็ได้นะครับก็ทำการเมทมัน ก็เมทเหมือนเดิมครับไม่ยากครับผม อ่า รูนี้กับรูนี้นะครับ โอเค ต่อไปแล้วหน้าด้านนี้กับ ฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับให้ระนาบสองอันนี้มันขนานกันนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับต่อไป เราก็จะทำการเอาไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเหล็กประคองเบาะนั่นเองนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ได้ตัวประคองเบาะแล้วนะครับได้มาอันหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเมท มันไป อันนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค ก็ ต่อไปนะครับเราจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ ก็ insert นะครับ to นะครับใช้คำสั่ง to เออยู่ไหนวะ อ่า insert นะครับ mirror component นะครับ แล้วก็เลือก mirror plane นะครับระนาบด้านขวา ระนาบด้านขวาและ component ที่เราจะใช้นะครับก็คือ อันล่าสุดที่เราเอาเข้ามานั่นเอง แล้วก็คลิกลูกศรไปนิดนึงนะครับให้มัน แล้วก็เลือกว่า ให้มันเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ อ่า แบบนี้หรือเปล่า อ่ะ แบบนี้นะครับ โอเค ติ๊กถูกไว้นะครับแล้วเราก็ หมุนครับลองหมุนดูนะครับ อ่า หมุนดูนะครับไอ้ยะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่เบาะกันนั่นเอง อ่า ต่อไปก็ทำการใส่เบาะนะครับ ก็ insert component ก็หาไฟล์เบาะเข้ามานะครับ เบาะจักรยานอยู่ไหนเอ่ย อ่าเราก็ได้นะครับ เบาะจักรยาน เราก็ทำการหมุนมานะครับ หมุน หมุนให้ใกล้เคียงความจริงนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการเมทนะครับ เมทให้ท่อนี้กับรูนะครับ รูของเบาะนั่นเองนะครับ อ่า มันจะยากนะครับ เราก็ทำการ ปรับนะครับ ปรับ เอ๊ะไม่ใช่อันนี้นะครับ โอเค อันล่าสุดที่เราเอาเข้ามานะครับ เราก็ปรับ ความหนากับความสว่าง โอเค เราก็ทำการเมทได้ง่ายนะครับ เพราะเราเห็นรูแล้ว อ่า รูนี้กับอันนี้ รูมีสี่รูนะครับ ก็ให้ เมททั้งสี่อันเลยนะครับ ให้มันเป็นศูนย์กลางเดียวกัน โอเค ก็ค่อยๆทำไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเมทให้มัน ติดกันนั่นเองนะครับ ด้านบนกับด้านบน อ่า เส้นนี้กับพื้นที่นี้ก็ได้นะครับ ให้มันติดกันนั่นเอง โอเคนะครับ เราก็ได้เบาะจักรยานมาแล้วนะครับ ต่อไปมันยังหมุนได้อยู่นะครับ เราก็เลย จะทำการ เมทมันอีกครั้งนะครับ โดยจะเมทระนาบด้านบนของ เบาะจักรยานนะครับ ก็เข้าที่เบาะจักรยานแล้วก็ เลือกระนาบด้านบนนะครับ แล้วก็กับ หัวต่อเบาะนะครับ ระนาบด้านบนของหัวต่อเบาะ โอเค ก็ได้ระนาบสองอันนะครับ ต่อไปเราจะเลือก Advanced Mode นะครับ Advanced Mode โดย เลือกเป็นมุมนะครับ อ่ะ เลือกเป็นมุมนะครับผม โดยให้ Start Angle เป็นสิบนะครับ สิบ อันนี้เป็นเก้าสิบนะครับ อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ เบาะจักรยานนะครับ แต่อีกยาวไกลนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ ต่อไปเราก็ทำการเอาไฟล์แกนจักรยานเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็จะทำการซ่อนนะครับ ก็ลากคุมทั้งหมดเลยนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Change Transparency อ่าครับ ความจริงเลือกซ้อนซ่อนก็ได้นะครับผม อ่า hide ไปนะครับ hide โอเค ซ่อนไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้เราก็ซ่อนบ้าง โอเคนะครับ แล้วก็เพื่อให้ทำการง่ายขึ้นนะครับ เราเอาอันนี้เข้ามาแล้วต่อไป เราก็จะไปหาไฟล์นะครับ ที่เราทำไว้แล้วก็คือ ไฟล์ตัวประคองเฟืองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อ่า แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่ bearing ก่อนนะครับ bearing โดยคลิก Design Library นะครับ อ่า Toolbox นะครับ เข้าไปนะครับ เลือกมาตรฐานเป็นดินนะครับ ก็ bearing นะครับ เลือกเป็น ball bearing Angular Contact นะครับ อ่า เปิดมันเข้ามานะครับ โดยให้ขนาดเป็น เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ บี นะครับ Number of ball แปด นะครับ โอเค ก็ได้นะครับ เอามาสองอันนะครับ ก็แยกคลิก Control แล้วก็เมทมันเข้าไปนะครับ อันนี้อยู่กับอันนี้นะครับผม แล้วให้อันนี้กับหน้าตัดนี้ชนกันนะครับ โอเค อีกอันก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้ง่ายๆครับผมมีไม่ยากครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ตัวประคองเกียร์เข้าไปนะครับ โอเค อ่า ครับผม แล้วก็ให้มันติดกันนะครับ เมทหน้าตัดอันนี้กับหน้าตัดนี้ให้ติดกันนั่นเอง โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ แต่เราจะทำการ mirror หรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ หรือเราจะหมุนเอาก็ได้นะครับ ก็คลิกมาเป็นสองชิ้น อ่า เราต้องออกจาก mate ก่อนนะครับ control ลากออกมานะครับ แล้วเราก็ mate นะครับ mate อันนี้ อ่า เมตรไปนะครับ นี่กับอันนี้ศูนย์อยู่อันเดียวกันนะครับ โอเค แล้วให้อันนี้ติดกันนะครับ โอเคนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เรามีร่องริมด้วยนะครับ เราก็ต้องให้มัน ติดกันนั่นเอง โอเคนะครับ อีกอัน ก็ทำเหมือนกันนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ก็ไม่ยากครับ ค่อยๆทำไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็เอา เฟืองจักรยานมาใส่นะครับ อ่า เราได้เฟืองจักรยานมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการ เมทนะครับ คำสั่งเมท ให้มันอยู่ center เดียวกันนะครับผม อ่า แล้วก็ให้ด้านนี้ นะครับ กับ พื้นที่ผิวด้านนี้มันติดกันนั่นเอง โอเคนะครับ เราก็ ทำการดึง อันนี้ออกมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เมทมันเข้าไป อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ให้ พื้นที่ผิวนี้นะครับ เป็นตัวประคองเกียร์ อันนี้ติดกันนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ร่อง เฟืองก็ต้องอันเดียวกันด้วย นะครับ แล้วเราก็เช็คว่า รูเฟืองนะครับ รูเฟือง แล้วก็หมุนหารูเฟืองนะครับ rotate นะครับ rotate อ่า ซ่อนไปก่อนนะครับ เราก็เมท รูนะครับ ให้รูมันอยู่ศูนย์อันเดียวกัน โอเคนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อ่า ก็ทำการเอาอันนี้คืนมานะครับ โอเค แต่อันนี้นะครับ รูมัน ไม่ตรงนะครับ รูมันไม่ตรง เราก็ต้อง ทำให้รูมันตรงนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ทำการเมทนะครับ รูกับรูนั่นเอง ให้มันศูนย์กลางเดียวกันนะครับ ก็เลือกอันนี้กับอันนี้ ก็ให้มันศูนย์กลางเดียวกันอีก โอเคนะครับ อ่า เราก็ให้หน้าอันนี้กับ อันนี้นะครับ สัมผัสกัน โอเคนะครับ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราก็ต้อง เอาก้านถีบจักรยานเข้ามานะครับผม อ่า เราก็ได้นำเอาก้านถีบจักรยานมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเมทนะครับ ให้อันนี้กับ อยู่ศูนย์เดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้อันนี้แล้วตัดนี้ แล้วตัดนี้ชนกันนั่นเองนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ เรามีร่องริมด้วย ก็ให้ร่องริมมัน ร่องริมชนกันนะครับ อ่า ก็ได้แล้วนะครับ ได้จักรยานข้างซ้าย จะสังเกตว่าซ้ายกับขวาไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เราเหมือนเราทำผิดด้านนะครับ ก็แก้ได้นะครับผม อ่า แก้นะครับ ก็เมทใหม่ครับ ไม่ยากครับผม อ่า เราก็ได้แกน ปั่นมาแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ทำการเอาไฟล์ชิ้นรองเท้าเข้ามานั่นเองนะครับ อ่า เราก็ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการเมทนะครับ เมทรูเจาะนะครับ ที่เราทำการเจาะเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ต้องมาทำเองทีหลังนะครับ เพราะว่า ในแบบที่ทำตอนแรกมันไม่มีนะครับผม อ่า อันนี้กับอันนี้ติดกันนั่นเอง อ้าว ไม่ได้นะครับ อ่า นะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ จบ โอเคนะครับ อ่าแล้วก็ทำการเมทนะครับ มาตัดนี้กับ นี้ให้มันติดกันนั่นเอง โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำไมฟ้องว่าไม่ได้นะครับ ก็ค่อยๆหาปัญหาไปนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ย้อนกลับไปนะครับผม ก็ลองเลื่อนๆดูนะครับ อ่าเราก็ได้มาแล้วนะครับ แกน ปั่นจักรยานนั่นเองนะครับ ก็เหลือแค่ใส่น็อตนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ก็ตามหนังสือนะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ ก็เลือกดินนะครับ ก็มีหลายอันนะครับ มีเป็น bolt and screw นะครับ เราก็เลือก ตามที่เขาให้เลือกไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะทำการประกอบกับ ไฟล์ใหญ่นะครับ ที่เราซ่อนเอาไว้นั่นเอง เราก็จะเรียกมันกลับมาแล้ว โอเคให้มันโชว์ เพราะฉะนั้น เราก็จะทำการเมทนะครับ เมทวงกลมนี้กับ วงกลมนี้นะครับ ให้มัน อยู่ศูนย์อันเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่ามันเครื่องจะแหลกนะครับ เพราะว่าต้องประมวลผลเยอะนะครับผม อ่า ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วเราก็เมทอีกทีนะครับ โดยให้ ขอบลูกปืนเนี่ย กับขอบของโครงจักรยานนะครับ อ่า ปรับไอ้นี่ก่อนนะครับ ขอบนี้นะครับ ขอบนี้ กับขอบของแบริ่ง ขอบแบริ่งนะครับ แบริ่ง โอ้ยนะครับ ใจเย็นนะครับ อืม มันติดกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไม่ได้นะครับ แต่เราก็ลองลองเลื่อนดูก่อนนะครับ อ่า เราก็ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องมันช้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของล้อหลังนะครับ ที่เราจะมาทำกัน นะครับผม แล้วก็ซ่อนไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ ซ่อนโครงจักรยานไปนะครับ อ่า ซ่อนให้หมดครับ ซ่อนให้หมดก็ได้นะครับ ก็ซ่อนก่อนนะครับ ซ่อน <coughs> เราก็เหลือ ล้อไว้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ล้อมานะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ประกอบนะครับ โดย เราก็จะ นำไฟล์นะครับ เฟืองข้างหลังเข้ามานะครับ โดยเรียงตามตัวประกอบเฟืองแล้วเฟืองหลังแล้วก็ ใส่สลักนะครับ แล้วก็ใส่นัทนั่นเองนะครับ ก็ไปหาไฟล์ อ่า เราก็ประกอบไปแล้วนะครับ ตัวประคอง เกียร์กับเฟืองหลังนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการใส่สลักนะครับ ใส่สลักแล้วก็ ทำการหาไฟล์นะครับ ก็ import ไฟล์เข้ามา สลักสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไปนะครับ โดยการเมทนะครับ อ่า ครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเมทไปนะครับ ใจเย็นนะครับ โอเคนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่สลัก ต่อไปก็เหลือใส่นัทนะครับ ใส่นัทรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น มาตรฐานดินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เข้าไปที่ อ่า นัทนะครับ มาตรฐานดินนะครับ เราเข้ามาตรฐานดินก่อน ดินนะครับ เลือกนัท นั่นเอง และแบบอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบ hex nut นะครับ hex nut ไฟพิษ อ่า hex nut ไฟพิษนะครับ hex nut ไฟพิษ หาก่อนนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ hex nut ไฟพิษ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น hex thin nut นะครับ อ่า เอ บี สองแปด สองแปดหกเจ็ดห้านั่นเองนะครับ แล้วก็ ลากออกมานะครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะให้เป็น เอ็ม สิบ นะครับ เราก็ได้ เอ็ม สิบ มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะทำการเมทมันนะครับ เห็นไหมครับ ก็ เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ การใส่นัทสกรูและสี่รูนี่ก็ทำการใส่นัทสกรูให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ จะลองโชว์นะครับ โชว์ทั้งหมดชิ้นงานทั้งหมดนะครับ โชว์ให้หมดนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่ไฟล์ยางนะครับ เอาไฟล์มาจากแผ่นซีดีนั่นเอง ก็ไม่ยากนะครับ ยางล้อนะครับ ยางล้อ ก็ทำการเมทมันเข้าไป ให้วง มันเป็นศูนย์ร่วมกันนะครับ แล้วก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่ามันจะมี ขอบไว้ให้ มันติดกันนะครับผม อ่า ต้องเลือกดีๆนะครับ เพราะสีมันกลืนกันมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ เรียบร้อยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมาขณะนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ